Yeah. Whoa. เธอจะบอกรักฉันที่สุดรักฉันที่สุดให้ได้ทุกอย่างก็อยากให้เธอพิสูจน์ให้เธอพิสูจน์ให้ได้หรือเปล่ามองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายจริงแค่มองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายจริงแค่มองตาแล้วกลืน บอกมองตาแล้วให้คืนสิ่งที่เธอทำในคืนนั้นผมไม่ลืมอยู่กับยางทิกรับรองจะได้ลืมแฟนเขาเธอมากระซิบบอกว่าได้จะได้คือ ก็รู้ว่ามันไม่ดีแล้วเธอจะดูไปทำไม ก็รู้ว่ามันไม่ดีกับผู้ชายเจ้าชู้ต้องทำใจ
กลั้นใจอีกนิดมันไม่มีพิษที่อย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่ดีมันใจอีกนิดเธออย่าเพิ่งทิ้งมึงดูสักนิดที่จะให้ดี
มองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายถึงจะมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายถึงจะมองตาแล้วกลืน
มองตาแล้วกลืน
Put some money away, put some money away, you know what I need. ผมมีทั้งบัตรผมมีทั้งรถ but the money is small. 2 เดือนนี้500,000 so I don't need you. มันไม่จำเป็นต้องมีแผนก็คิดดีพอมันต้องมีมาขีดคอก็ยังเบอร์อยู่แบบเนี้ยเขาไม่ได้ใส่กูเป็นกูก็แค่มาเจอกูแบบเนี้ยไม่มึงตอนกูก็ขอเบอร์กูแบบเนี้ยทำตัวที่เสมอได้มึงได้เจอกูไอ้เหี้ย
มึงน้ำคาญพูดมากไปมาแล้วไงมึงน้ำคาญแม่งโคตรรำคาญชิงมึงน้ำคาญพูดมากไปมาแล้วไงมึงน้ำคาญแม่งโคตรรำคาญ
มองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายถึงจะมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายถึงจะมองตาแล้วกลืนมาแซงไป10 ล้านนั้นยังต้องการอะไรอีกจ้ะงั้นพี่มหาศาลนั้นยังต้องการอะไรอีกล่ะเอาซุปเปอร์สตาร์ถ้าไม่ใช่วันนี้ต้องชาติหน้าแล้วโตขนาดนี้รีบคว้าโอกาสเอาไว้ดีกว่าหากน้องจะมองหาผู้ชายคนเดียวที่เป็นที่สุดอยากบอกได้คำเดียวระดับพี่มหาบุรุษถึงเวลาแล้วไม่ต้องเขินไม่ต้องอายถ้าสาวอื่นเข้าไปด่าแล้วเธออย่ามาเสียดาย
มึงน่ารำคาญน่ารำคาญพูดมากไปมาแล้วไงมึงน้ำคาญแม่งโคตรรำคาญชิงมึงน้ำคาญพูดมากไปมาแล้วไงมึงน้ำคาญแม่งโคตรรำคาญ
มองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายถึงจะมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายถึงจะมองตาแล้วกลืน Now sipping on a shit คิดพูดในเรคิดนิดเราห่างกันกันไปไม่ขยับไม่ไกลอีกชิดนิดแต่งตัวไม่มีชิดพี่เห็นแล้วคิดคิด Can you be my sir Can you see give it sense to see ระวังจะลงทางยืนถ้าให้พี่เล่นเดี๋ยวพี่จะเล่นกับเธอทั้งคืนแค่เปิดมาลงคอเหมือนกับลีที่คุณคืนเข้ามาไม่ต้องไปใจที่เห็นผมตอนคุณตื่น
Da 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 da.